มาแล้ว หมอ แมงซ้อนก็บอกมามึง
ฮะ
เออ
บ่เป็นหยัง
ลืมนะเอามึงก็ต้องใส่ซ้อน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เต็มมือเลย
เอาจัดไป
ลูกทุ่ง
เอาเลยเอาเลย
เอาถุงขยำก็ได้หรอก
จัดจัด
มาครับเปลี่ยนละ
เก็บมาตูมแขกมาด้วย
อันนี้ ใส่เป็นเม็ดไปได้ปะ
อันนี้ไว้แอบข้างก็ได้
อืม กระเทียมบ่
กระเทียม
กระเทียม
โอ้หล่นหาเอ้ยเอาเจ้าที่ขอให้ อันนี้กินคู่กับลาบครับมาตูมแขก
แต่พี่เอาอันนี้มันผิด
เอาละผิด
เนี่ยใบ
มันเม็นหมดละนางเอกโมเมนต์นี่เนี่ย
ฮะ
ไอ้ที่ผมบอกอ่ะหน้ามามาบานอ่ะ
เอา ไม่รู้ไอ้
คนมันคนละต้นดิ
เอาเห็นไม่เป็นไรปล่อยมัน แสดงว่าหยิบคนละต้น
เออน้ำปลามี
มีตัวมาตัว
ยุคประหยัดครับ
พวกเนาอยู่พอบ่พวกเนา
โอ้ย
อันนี้วิธีการล้างหม้อนะครับ
เขาไม่ใส่เปรี้ยวหรอกอันนี้ ขอพ่อกำลืมมาซื้อแล้วก็มันตัดผม ลังหมองเขาก็บ่ใส่เลยไหมบักนาวอ่ะ ใส่เกียร์อันนั้นเหรอ
ใส่มะขามบ่
บักขามเขาก็บ่ใส่
ใส่มะขามได้อยู่มันไม่ตัด ผม ถ้าใส่มะนาวตัด แต่ไม่ใส่มันก็ไม่อร่อยอีกอะ
แต่พอมันเปรี้ยวๆหน่อย
เอาอีก
เปรี้ยวเปรี้ยวน้อยเดียวอ่ะ
เราไผ
อ่ะรับไปรับที่อ่ะ
รอบกูรอบข้า ดูนะครับยกให้ดูครับ
ขวด
เบรกเราขาว นี่ครับเขาว่า กินเหล้าขาวมักสาวคู่ครับ
<laughs>
นี่
ขนาดคนบ้านป่าบ้านดงยังมีเฟซเล่นครับ
โอ้แมงวันเลย
โอ้แต่หอมมันน่ากินดีเนาะ
นี่มันสุดยอดอยู่แล้วหอมบ้านเนี่ย
เอา ไผ่ก้อยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวกูแยกให้กิน
เอาเต โอ้ยพอแล้วไอ้ตะไคร้
ไปยัง
จัดไป
ใส่แบบกูดรุ่นใส่แบบกูดใส่แบบกูด ใส่แบบกูดก่อน
เดี๋ยววะ
เราคั่นน้ำขาวออกก่อนบ่ดิ ไทยบางนาวอีกหน่อยคั่นน้ำขาวออกก่อนบ่
เอาบักนาวบีบใส่ขาอัน พยาธิอะ
กาพยาน เอาเหล้าขาวใส่บ่
ขาวโบ๊ะเลยอะ
เออไม่นั่น
<laughs>
มันไอ้มันต้อง อันนั้นอหย่างวะเขาเอิ้นอหย่างวะ เป็นน้ำ
นี่ไอ้นี่เหรอเนี่ย
ครับนายเอกมีเพลงมาเปิดฟังดูเปิดบลูทูธฟัง ลำโพงหน่อยครับโอ้ มียากาแมวห้อมเด้ตากองเด้กระดาษอ่ะ <laughs>